สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ในการ Art Talkative กันอีกครั้งอันนี้ก็สกู๊ปโกจิระกันอีกครั้งนะครับ ก็ ผมจะเรียกว่าเกิดใครสังเกตถ้าเกิดใครไม่ได้สมัคร Early Access เนาะก็จะเห็นว่า ช่วงตั้งแต่วันจันทร์เลยมั้งหรือไม่สิวันอังคารขึ้นไปเนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปทำแต่ short นะครับเพราะเนื่องจากมีปัญหาหลายอย่างถ้าใครดูคลิป อะไรรวมกาเมล่าเนาะ จะเห็นว่าไฟดับนะครับ ก็คือในวันอาทิตย์เนี่ยมันเกิดฝนพายุไงและมันทำให้ไฟดับและพอไฟมันกลับมาไฟอื่นมาหมดเว้ยยกเว้นหลอดไฟข้างบน แน่นอนว่าถ้าเกิดจะทำคลิปแบบนั้นเนี่ยเสียสายตาแย่เลยนะครับผมก็เลยแบบมีหลอดไฟ USB มาทำคลิปสั้นๆไป แล้วคือพ่ออยู่ครอบครัวอยู่กับพ่อแม่เนาะพ่อต่อไฟเป็นแต่ตอนพ่อไม่ค่อยจะว่างไงผมก็เลยเรียกว่า4วันเนี่ยก็เลยอยู่ในห้องมืดๆกับไฟ USB เล็กๆนะครับ ก็เลยไม่ทำคลิปยาวทำคลิป short ไปเพราะมันตัดเร็วเนาะ แล้วก็ยันก็คือแม่ป่วยนะครับไม่ใช่โควิดแต่ก็ป่วยหนักอยู่นะครับ ก็เลยเรียกว่าไม่ค่อยจะแบบยังไงมันก็กังวลบวกกับเครียดเนี่ยก็เลยไม่ค่อยมีอารมณ์จะมาทำคลิปยาวๆหรือคลิปที่มีการตัดต่อเยอะๆนะครับในวันนี้ก็เช่นกันนะครับแม่ไม่หาย ก็เลยอาจจะพูดถึง ประเด็นเกี่ยวกับตัว Godzilla Junior ซึ่งไคจูคิงดอมทำประวัติของจูเนียร์ไปแล้วใช่ไหมก่อนที่เขาจะลงคลิปเนี่ยเขาก็แชทมาพิมพ์ผมคุยเขาคุยผมก่อนเลยนะคุยเล่นว่าแบบเอ้ย ทำไมไม่ลองทำคลิปเกี่ยวกับที่ประเด็นที่แบบ คนที่ไม่ใช่แฟนก็อดซิลล่าก็จะผิดกันมาว่าตกลงไอ้จูเนียร์เนี่ยมันเป็นตัวเดียวกับตัวที่ปรากฏตัวใน Godzilla Final Wars หรือว่าตัวต้นเรื่องของตัวของ Godzilla 2000 นะครับ ในวันนี้ก็จะมาพูดถึงว่า มันไม่ใช่โว้ย ซึ่งประเด็นที่พูดถึงเนี่ยเรียกว่าแฟนๆ hardcore ก็อดซิลล่าก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วแหละว่ามันไม่ใช่นะครับแต่ผมก็เชื่อเลยว่า คนส่วนใหญ่ไม่ใช่แฟนก็อดซิลล่าขนาดนั้นหลายคนตามก็อดซิลล่ามาจากหนัง Monsterverse ไม่ได้แบบโอ้โหรู้ยันเจาะลึกคืออาจจะดูก็อดเฮเซบ้างอาจจะลองดูก็อดเฮเซมาแล้วชอบไงแต่ไม่ได้แบบไปดูก็อดโชวะหรือว่าก็อดยุคมิเลเนียมในบางภาค และหลายคนคิดว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะครับ แล้วคนก็จะรู้ง่ายๆเลยคือก็อดซิลล่าเนี่ยมันแบ่งเป็นของญี่ปุ่นนะแบ่งเป็น4ยุคโชวะเฮเซมิเลเนียมและเรวะนะครับแต่ยุคเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันในแง่ของแบบบางภาคต่อเนื่องกันบางภาคไม่ต่อเนื่องอย่างโชวะเนี่ยมันก็ต่อมั่งแหละแต่มันค่อนข้างจะแบบต่อไม่ smooth เท่าไหร่นะครับในแง่ของความต่อเนื่องอะเนาะแต่เฮเซเนี่ยคือภาคที่ทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันตั้งแต่ The Return of Godzilla ไปจนถึง Godzilla Battle Destoroyah นะครับแต่ยุคมิเลเนียมก็ค่อนข้างพิลึกกว่าชาวบ้านนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็นภาคที่ทำเสร็จ reboot ใหม่ทำเสร็จ reboot ใหม่เหมือนกับยุคเรวะปัจจุบันเลยที่เรามีชินก็อดซิลล่าเรามีไตรภาค Netflix เรามี ของ Singular Point มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยนะครับจะมีเพียงแค่ของคิริวที่มี2ภาคต่อกัน แต่อะไรที่ไม่คนสงสัยว่าจูเนียร์เนี่ยมันมีประเด็นมันได้ยังไงนะครับ แล้วก็ที่ดูภาคพัฒนาดิสโตยาจบก็จะรู้ว่าจูเนียร์นั้นเนี่ยคือชื่อขึ้นมาจากการ meltdown ของตัวก็อดซิลล่าและผมมาเป็นเงาเท่ๆ silhouette นะครับประมาณว่าเหมือนจะมีต่อตำนาน The King is dead Long live the King นะครับ ราชายังคงมีอยู่ต่อไปอะไรแบบนั้น ซึ่งมันก็จบยุคเฮเซอย่างสมศักดิ์ศรีจนกระทั่งการมาถึงก็อดซิลล่า2000 จริงๆผมมีแผ่นก็อดซิลล่า2000 นะ แต่หาไม่เจอผมก็เลยเอาแผ่นรวมนี่มา จริงๆมันเหมือนจะแผ่นก๊อปแต่มันก็ไม่ได้ก๊อปนะ เพราะมันเอามาจากบริษัทอะไรเนี่ยพีคเมเกอร์จำกัดนะครับ มันก็เป็นผู้จัดจำหน่ายแผ่นแหละ แต่มาดูแผ่นก๊อปมากๆเลยที่เอาแบบ4ภาคมารวมกันนะเนาะ และในนี้ไม่มีก็อดซิลล่า2000 สักภาค แต่เอาตัวปกของ Godzilla Millennium มาอยู่ตรงกลางก็เลยเอามาแทนแล้วกัน ซึ่ง Godzilla 2000 ภาคต่อจากภาคไม่ใช่ภาคต่อดิ Godzilla 2000 เป็นหนัง Godzilla ชุดต่อมาต่อจาก Godzilla 1998 ที่โดนด่าชิบหายไปญี่ปุ่นก็เลยเหมือนแบบชิบหายแล้วต้อง damage control ทำ Godzilla ที่แท้จริงออกมาจนกลายเป็น Godzilla 2000 ซึ่งก็ทำให้หลายคนที่ไม่ใช่แฟน Godzilla ในตอนนั้นจนถึงตอนนี้บางคนเนี่ยยังเข้าใจผิดว่ามันคือจูเนียร์ เพราะแบบเอ้าหนังมันก็ต่อแบบ หนังมันปี 1999 เนาะมันก็น่าจะต่อจากเวอร์ชันภาค1995 นะครับแถม Godzilla 2000 เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นก็อดซิลล่าตัวหนึ่งที่ประวัติที่มาของมันค่อนข้างคลุมเครือนะครับเราไม่รู้ว่ามันมาจากไดโนเสาร์มาจากสายพันธุ์ก็อดซิลล่าเอง เพราะอย่างก็อดซิลล่าต่อมายุคมิเลเนียมเนี่ยทุกตัวมันมีประวัติของมันเองหมดเลยนะยกเว้นคิริวนะไอตัวของคิริวซาก้าไอ้นั่นมันไม่ได้มีที่มาเท่าไหร่แต่อย่างของภาคเมกะกิลัสมันก็มีที่มาว่ามันคือก็อดซิลล่าตัวแรกที่ไม่ตาย GMK เป็นผี แต่ตัวเนี้ยจะโผล่มันก็โผล่มาเลยนะครับมันอาจมีคนสงสัยว่ามันคือจูเนียร์หรือเปล่าเพราะอย่างแรกเลยคือมันมีสีเขียว ตัวของมิเลโกจิเนี่ยเป็นดีไซน์ก็อดซิลล่ามีโทนสีเขียวอยู่ แต่ใครดูตอนจบของเดสตรอยาก็อดซิลล่าจูเนียร์พอมันฟื้นพลังมามันก็น่าจะโตเป็น100 เมตรเท่ากับตัวพ่อมันแหละแต่ของมิเลโกจินั้นเนี่ยมันสูงเพียงแค่55 เมตรเท่านั้นนะครับ อันนั้น น่าจะ100%ว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันกับยุคเฮเซนะครับอ่ะ ส่วนภาคที่หลายคน เรียกว่าตอนนั้นเนี่ยเกิดเป็นทฤษฎีอย่างมากเพราะว่า intro มาทำออกมาแบบทำให้คนดูเหมือนเขวไปนะครับนั่นคือของ Final Wars Final War อ่ะและคนที่ตามช่องผมมาก็จะรู้ผมไม่ได้ชอบภาคนี้เท่าไหร่ ผมไม่ได้ชอบ งานสไตล์บ้าบอของหนังภาคนี้เท่าไหร่นะครับ และหนึ่งในฉากที่หลายคนนั้นตั้งข้อแง่ต้องสังเกตสุดคือฉาก intro แนะนำเรื่อง end credit เปิดเครดิตของเรื่อง เราถือว่ามันเป็นฉาก homage ด้วยมันเหมือนแบบเป็น intro tribute มาเพราะมันครบรอบ50 ปีใช่ไหมมันก็ tribute ฉากก็อดซิลล่าก็เอาฉากจากก็อดซิลล่าทุกๆภาคเนี่ยนำมารวมๆกันนะครับแล้วก็จบด้วย ฉาก silhouette ของก็อดจูเนียร์แล้วก็เป็นฉากของก็อด Final War แหละที่ถูกแช่แข็งอยู่และในผู้คนเนี่ยเกิดวิเคราะห์กันว่าเฮ้ย มันคือตัวเดียวกันหรือเปล่าเพราะภาพมันต่อเนื่องกันไงมัน dissolve กันหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่ง อ่ะมันก็มีความเป็นไปได้นะบางคนอาจตั้งทฤษฎีขึ้นมานะครับแต่เมื่อดูจาก โทนเรื่องหรือว่าแบบ เส้นเรื่องจริงของ Final War เนี่ยมัน ไม่ make sense อย่างสิ้นเชิงที่ไอ้นี่มันคือจูเนียร์นะครับ อย่างแรกเลยคือภาคเนี่ยคือภาค reboot มันไม่ใช่กึ่งภาคต่อกึ่ง reboot มันคือ reboot ทั้งแท่งเลย ถ้าใครดู intro เรื่องก็จะเห็นว่า ไอ้กลุ่มองค์กรชุด The Matrix ที่ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเนี่ย มาถูกก่อตั้งในปี 1954 มันก็คือปีเดียวกับหนังภาคแรกแหละ และเราก็จะเห็นว่าในก็อดภาคแรกหรือก็อดเฮเซเองก็อดเฮเซเป็นหนังก็อดซิลล่ากึ่ง reboot ก็คือเหตุการณ์ทุกอย่าง ต่อจากภาคแรก ตัดของยุคโชวะไปหมดเหลือแค่ภาคแรก ดังนั้นไอองค์กรเนี่ยถ้าเกิดมีองค์กรแบบใน Final War จริงเนี่ยไอองค์กรชุด The Matrix เท่ๆเนี่ยมันควรจะมีมาตั้งแต่ของยุคเฮเซแล้วอ่ะอย่างแรกเลยคือไม่ใช่นะครับ และช็อตที่เขาเหมือนอธิบายเส้นเรื่องว่าแบบพวกเขาได้เจอกับตีกับสัตว์ประหลาดมากมายเนี่ย ในยุคก็อดเฮเซเองเนี่ย มันก็มีเพียงแค่ก็อดซิลล่าตัวเดียวอ่ะแล้วก็เป็นตัวเดียวมาตลอดจนกระทั่งเดเทอร์ก็อดซิลล่าแล้วค่อยมีสัตว์ประหลาดตัวอื่นมาเนาะ อันนี้เหมือนแบบเป็นหนังที่เส้นเรื่องประมาณว่าเราอยู่ในโลกที่มีไคจูอยู่แล้วไงและมนุษยชาติก็เหมือนได้สร้างกองกำลังขึ้นมาตั้งแต่ยุค50นู่นเลยนะครับ ดังนั้นและก็อดซิลล่าเนี่ยเหมือนจะโผล่มาที่หลังด้วยซ้ำอะไรแบบนั้นนะครับ ก็เลยเป็นการยืนยันว่าไอฉากตอน intro เนี่ยมันน่าจะเป็นการ homage แหละมันคือดูเท่อะนึกออกไหมฉาก silhouette Godzilla Junior มันดูสวยไงและนำมาซ้อนกับตัว Final War เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดูดีใช้ได้นะครับ แต่ก็ชัดเจนว่ามันไม่มีทางเป็นจูเนียร์แน่นอน ซึ่งเอาจริงผมอยากจะพูดถึงประเด็นที่ว่าจูเนียร์มันไม่มีทางเป็น God ตัวร้ายได้เนาะเพราะว่าไอ้ God ของมิเลเนียมกับไอ้ God Final War เนี่ยตอนแรกนิสัยมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับก็คือไปตีกับมนุษย์ที่ปกติ God Junior เนี่ยมันจะเป็นมิตรกับมนุษย์ตลอดไงแต่ก็แหละในหลังเดสโตยาพอจูเนียร์ได้รับรังสีเต็มที่มันอาจจะเปลี่ยนนิสัยก็ได้นะครับอันนี้มันก็แล้วแต่การตีความเนาะ ดังนั้นในส่วนตัวผมเนี่ย จูเนียร์เนี่ยไม่มีทางเป็นตัวในมิเลเนียมหรือตัว Final War ได้นะครับไอตัวก็อดซิลล่า2000แต่ เมื่อต้นปีปีที่แล้วน่าจะปีที่แล้ว ไกกันเล็กซ์ เขาก็มี fan-made ของก็อดซิลล่ามาเนาะซึ่งผมไม่สามารถนำมาลงได้เพราะว่าแม่งติดลิขสิทธิ์แรงชิบหายเลยนะครับ ก็เลยอาจจะลงรูปของตัว Godzilla Rex ไปนะครับเราจะเห็นว่าในฉากนั้นน่ะในฉากเปิดเรื่องอ่ะมีนักพากย์คนที่เล่นมิกกี้มาพูดถึงด้วยแล้วก็มีฉากที่ homage ต่อตัว จูเนียร์ชัดเจนมากๆที่มีความเป็นไปได้สูงว่าไอเวอร์ชัน fan-made official เนี่ย คือจูเนียร์อย่างแน่นอนอ่ะอันเนี้ยถึงแม้เขาจะไม่ยืนยันแต่เขาดูทรงมาจูเนียร์มากๆอ่ะแต่ฉากนี่คือ homage ต่อภาคเดสโตย่าสุดๆนะครับอ่ะอันนี้คือมโนตัวเองแล้ว ว่าก็อดซิลล่าปะทะไกกันเล็กซ์ไอตัวที่โผล่มาเนี่ยคือจูเนียร์ที่โตแล้วและแม่งโคตรเก่งเลยนะครับ เพราะว่าคือคนทำเขาแบบ Easter egg มันเต็มที่มากๆอ่ะเอามิกกี้มาพากย์เสียงมีฉากคล้ายๆกับตัวจูเนียร์เองด้วยพลังของตัว ก็อดเล็กซ์เองเนี่ยก็เหมือนเป็นร่างที่ buff มาจากก็อดซิลล่าเมลดาวอีกทีนึงอ่ะก็อดซิลล่าเบอร์นี่อีกทีนึงด้วยนะครับ เรียกว่าถ้าเกิดจะเอาตัวที่แบบทฤษฎีว่าไอ้ตัวเนี่ยคือตัวจูเนียร์แน่ๆมันก็น่าจะเป็นตัวก็อดซิลล่าในก็อดซิลล่าปะทะไกแกนเร็กซ์นะครับ เรียกว่าน่าจะเป็นก็อดซิลล่าที่โกงที่สุดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ คือไกแกเล็กซ์เองก็ดูมาเป็นเทวทูตดูน่ากลัวมาก แต่กลับทำให้ก็อดซิลล่ามีแผลไม่ได้เลยสักนิดเดียวนะครับ อ่ะ อันนี้คือส่วนตัวของผมเนาะ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับทฤษฎี Godzilla Junior ในเวอร์ชันต่างๆ ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้นะครับ แล้วก็อยากสนับสนุนเนี่ยก็มีหลายช่องทางเนาะทั้ง donate ใน description ด้านล่างTrueMoney Wallet พร้อมเพย์เราถึงมี Super Thanks แล้วก็มีระบบสมัครสมาชิกรายเดือน 50 บาทต่อเดือนจะชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ